ทับโทสะจริตโดยใช่อารมณ์คิดพิจารณาในด้านพรม,มิหารสี่เฉพาะจุดนี้อาตมาก็ขอยุติไว้แต่เพียงตรงนี้สำหรับเทพนาดีสองจะได้พิจรารณาและพัฒนาเรื่อง,เร,องเรื่องการพิจารณาในด้านโทสะจริตในด้านกสินสีต่ออาตมาขอถวายพระพรในด้านของโทสะจริตสำหรับโทสะจจริตนี้ ก็เห็นจะเป็นเช่นเดียวกับราคาจริตหรือว่าท่านที่จะตัดได้จริงๆก็ต้องเป็นพระอนาคามีตามที่ถวายพระพรมาแล้วในสมัยที่กล่าวถึงราคาจริตสำหรับโทสาจริตแปลว่าคนมักโกรธแต่ความจริงจริตทุกอย่างย่อมมีกับคนทุกคนทั้งหมด เพราะว่าไม่ใช่คนใดคนหนึ่งแล้วก็มีหนึ่งจริตไม่ใช่ชินนั้นแต่ละคนแต่ละคนก็ต่างคนต่างมีจริตตัวกันหมดทั้งทั้งหกประการแต่ถ้างว่าจะมีจริตอะไรไปม,มั่วสมหรือไปหมกอยู่บ้างทถานั้นมีกําลังอ่อนหรือว่ามีกําลังเข้มแข็งอย่างคนในโลกใหม่มีทั้งหมดคนที่ไม่รักสวยไม่รักงามเลยก็ไม่มี แต่ที่เรียกว่าราคาจริตนำก็เพราะว่าหนักไปในด้านสวยด้านงามเป็นกรณีพิเศษ <c oughs> อะไรทุกสิ่งทุกอย่างต้องเรียบร้อยไปหมดแม้จะไปตักน้ำพะาันเือนเข้าป่าก็ต้องหวีผมให้เรียบจัดเครื่องแต่งกายให้เรียบทั้งๆท,ท,ที่ต้องทำงานหนักอย่างนี้เป็นต้นจัดว่าเป็นประเภทของราคาจริตความรักสวยรักงามเป็นเรื่องใหญ่ อะไรอะไรก็ต้องสวยอย่างนี้เป็นราคาจริตแต่ว่าเนื้อแท้จริงๆคนที่มีราคาจริตการต้องการความเรียบร้อยความสวยสดสดุดงามมีเเหมือนกันทุกคนแต่ว่าไม่เท่ากันบางคนก็เรียกว่าแต่งกายเป็นแค่สุขเอาเผากิ่งก็ใช้ได้อย่างอาตมาเป็นต้นเพราะประธานอภัยพูดอ้างตนนี้พระพุทธเจ้าท่านห้าม อี้อ้างมาก็เพราะว่าอาตมาเองเป็นคนสุดสุขเอาเผากินในเรื่องการแต่งกายไม่ก็อยเรียบร้อยนะักว่าไม่สนใจไม่ใช่ว่าไม่สนใจเมื่อแก่มันหนุ่มยิ่งไม่สนใจมากกว่านี้ตอนแก่เขาดูมันว่าจะดีกว่าหนุ่มนิดหน่อยตั้งนี้เพราะอะไรก็เ,เพราะเกรงว่ามันจะรุ่มร่ามเกินไปเคาเรียกพระแก่รุ่มร่ามยิ่งจะตอนสมัยเป็นพระหนุ่มจิวรสีเหลืองไม่หม่ม อมตะเยวณซีกลักอย่างเดียวเพราะเมรุมต้องการตัดราคาจริตไม,ม่เกิดความพอใจในตัวของตัวเองนั่นก็สนแสดงว่ามีราคาจริตอยู่มากไม่ใช่มีมากไม่ไม่ใช่ไม่มีการทำตนเช่นนั้นเป็นการข่มขู่เป็นการบังความรู้สึกไม่เกิดความพอใจและไม่เกิดความผูกพัน นี่คนที่เกิดมาในโลกคนไม่รู้จักโกรธเลยก็ไม่มีเหมือนกันเป็นอันว่ารู้จักโกรธเหมือนกันไม่ียกว่าใครจะโกรธหนักกว่ากันน้อยกว่ากันไวกว่ากันช้ากว่ากันเท่านั้นสําหรับโมหะจริตอารมณ์ที่คิดอะไรไม่ออกใบการบางครั้งบางคราวเคยปลดปลงแต่บางครั้งคิดไม่ออกอย่างนี้ก็มีเหมือนกันความผูกพันในวัตถุความผูกพันในบุคคลที่เรียกันว่าโมหจริต อันนี้ก็มีอยู่ด้วยกันทุกคนแต่ว่าใครจะมากจะน้อยเท่านั้นความเชื่อถือความเชื่อถือบางครั้งก็ใช้ปัญญาน้อยไปหน่อยความเชื่อที่ใช้ที่สัมพยุตไปด้วยปัญญาถ้าไม่เรียกว่าหนักไปด้วยศรัทธาศรัทธาจริตนี่เรียกว่าความเชื่อถือที่ใช้ปัญญาน้อยไปนิดหนึ่งหรือคิดน้อยไปหน่อยหรือเรียกกันว่าคิดไม่ทันอย่างนี้ก็ต้องมีเหมือนกันทุกคน จะมากหรือจะน้อยกว่ากันเท่านั้นนี่ความปลอดปลงความเฉลิ่จะฉลาดในการบางคันะก็ย่อมมีเหมือนกันทุกคนแต่าว่าใครจะมีเป็นปกติหรือไม่ปกติเท่านั้นเป็นอันว่าจริตทั้งหกทุกคนต้องยอมรับนับถือว่าตนมีพร้อมมูลบริบูรณ์ <c oughs> แต่ว่าบางอย่างจะยิ่งหย่อนกว่ากันบางอย่างจะเหนือกว่ากันบางหย่อนจนน้อยไปเท่านั้นเอง นี่คนบางคนที่บอกว่าตนไม่มีราคาจริตตามที่สมเด็จพระมหาบพิตรเคยตรัสว่าบางคนเขาบอกว่าเขาไม่มีราคาจริตพอยั่วไปยั่วมาราคาก็เกิดอันนี้อาตมาเห็นชอบด้วยที่พระมหาบพิตรทรงกระทำอย่างนั้นจะได้เตือนให้ท่านบุญน,นั้นมีความรู้สึกตัวว่านี่ศัตรูมันแอบ,บอยู่ในใจของท่าน แต่ท่านมองไม่เห็นศัตรูการที่มองไม่เห็นศัตรูคิดว่าศัตรูเป็นมิตรตัวนี้ตายง่ายดี่คำว่าตายง่ายกัเพราะว่าราคาจริตมันจะกินใจจนตายไม่สามารถจะพ้นจากความทุกข์ไปได้ตอนนี้ไปก็ขอปลารบเรื่องโทสจริตคำว่าโทสัจจริตแปลว่าคนมักโกรธคนประเภทนี้ชอบโกรธ โกรธง่ายๆถ้าโกรธใครได้แล้วรู้สึกว่าจะโก้ดีถ้าได้การคึดฮัดเข้มขน้นเกลี้ยกราดเข้าใจว่าเป็นการกระทำความดีแต่ทําทำอย่างนี้ไม่ได้ก็รู้สึกว่าตนเองจะไม่สบายใจแต่ทำไปแล้วรู้สึกภูมิใจว่าความโกรธของตนเป็นผลอารมณ์อย่างนี้องค์สมเด็จพระทศกุล ทรงแนะนำไว้ว่าควรจะใช้พรมวิหารสี <c oughs> และก็สินสีอย่างที่เรียกกันว่าวันณะกสินคือกสินสีแดงสีเหลืองสีเขียวสีขาวเพ่ง <c oughs> เป็นการระงับจิตทั้งนี้ก็เพราะว่าถ้าทำถูกกจริตมันเป็นของง่าย <c oughs> สำหรับความโกรธถ,ถ้าใช้พรมวิหารสี ก็จะต้องพิจรารณาหาความจริงให้พบของจิตตรวจจิตไว้เสมอว่าเรามีอารมณ์แห่งความรักมีความรู้สึกในความรักในเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายจะเป็นคนหรือสัตว์จะไม่ก็าตามปกติจิตมีความรู้สึกอย่างนี้อยู่เสมอหรือเปล่าเรามีความสงสาร ราถนาจะเกือ้อกูลบุคคลอื่น,นสัตว์อื่นให้มีความสุขตามที่เราต้องการราะคนทุกคนต้องการความรักความเมตตาจากคนอื่นต้องการความสงสารความเกือ้อกูลจากคนอื่นและก็มุตุตาเมียรมณ์ไม่ฉาดิษยาบุคคลอื่น เห็นบุคคลอื่นได้ดีพอยินดีด้วยทั้งนี้เพราะว่าเราเองก็มีความปรารถนาเช่นนั้นเหมือนกันเมื่อสิ่งทั้งหลายเหล่านี้การไม่อิฉาดิษยากันไม่เสียดสีกันไม่นินทาว่าร้ายกันไม่กล่าวทําให้เป็นโทษไม่สร้างความสะเทือนใจซึ่งกันและกันเห็นคนอื่นได้ดีไม่ริษรอนความดีก็บุคคลนั้น พากันสันเสริญยกจะยกย่องสันเสริญสนับสนุนความดียินดีในความดีที่เขาได้มาเราเองมีความต้องการอย่างนั้นถ้าเราทําความดีก็ต้องการให้คนอื่นสนับสนุนเราทําความดีก็ไม่ต้องการให้คนอื่นไม่ฉาสิยาริตรอนความดีอาการอย่างนี้ย่อมมีแก่บุคคลทุกคนแต่ถว่าพิจารณาใจของเรา ว่าบุคเราต้องการในบุคคลอื่นเขาทำเช่นนี้กับเราและเราคิดทำอย่างนี้กับเขาหรือไม่ <c oughs> <c oughs> นี่เป็นการใช้ปัญญาพิจารณาเพ่งจับอารมณ์ใจของตนเองเป็นสําคัญแล้วสาหรับอุเบกขาความเฉอยบางเฉยนั้นองค์สมเด็จพระพักวันทรงตรสงัสว่าเห็นเพื่อนเด็กกันคือหมายความว่าเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายด้วยกัน จะต้องมีกรรมหนักอย่างใดอย่างหนึ่งเข้ามากระทบกระทั่งไม่ว่าเขามีโทษเขามีทุกข์เป็นไปตามน้ากฎของกรรมที่เราเองไม่สามารถจะช่วยเหลือเขาได้เราไม่ซ้ําเติมให้เขามีความทุกข์มากไปกว่านั้นตั้งใจจะทรงอารมณ์จิตให้มีความสุข หมายความว่าวางเฉยไว้ถ้าเราคิดจะไปซ้ําเติมเขาจิตใจเขาเราจะมันจะไม่มีความสุขมันเป็นอารมณ์โหดร้ายความเร้าร้อนเห็นเขาเพียงพร้ำลงไปเขามีทุกข์ตั้งใจจะซ้ําเติมถ้าซ้ําเติมได้มันก็เป็นทุกข์ถ้าว่าซ้ําเติมไม่ได้มันก็เป็นทุกข์ซ้ําเติมเขาได้เพื่อนของเขาตัวของเขาเขาจะมีความโกรธจะกลายเป็นศัตรูของเรา ในเมื่อเรามีศัตรูมากขึ้นเราก็เป็นทุกข์ถ้าทำเขาไม่ได้สมความปรารถนาก็นอนเป็นทุกข์ <c oughs> คิดอยากจะทำนี่ก็มานั่งนึกตัวเองว่าถ้าเรามีความทุกข์อย่างนี้แล้วถ้าคนอื่นเขามาซ้ำเติมเราเราจะมีความสุขหรือจะมีความทุกข์เราจะมีความต้องการหรือไม่นี่ก็เป็นอันว่าเราก็ไม่มีความต้องการ ในองคสมเด็จพระพิชิตตมันให้เอาตัวเองเข้าไปเปรียบเทียบเอาความรู้สึกของใจของเราให้เข้าไปเปรียบเทียบเพราะว่าการมีโทสะคิดประทุสร้ายบุคคลอื่นเป็นอาการของความทุกข์ไม่ใช่อาการของความสุขเพราะอะไรคนที่โกรธง่ายแก่เร็วคนที่มีความมักโกรธหรือมีอารมณ์โกรธคนนั้นเป็น เป็นคนโง่โง่ตรงไหนถ้าโกรธขึ้นมาม่นไหลปัญญามันถูกตัดตัดความโกรธมันตัดปัญญาไปตอนนั้นคิดอะไรไม่ออกนี่คนที่มีโทษสาจริตจ,จิงกลายเป็นคนโง่มากกว่าคนฉลาดแต่คนที่เขาฉลาดจริง,รงๆเนี่ยเข,เขาไม่เขาไม่โกรธใครโกรธเหมือนกันจะรู้จักยับยัง้งเสทันจะชื่อว่าไม่โกรธเลยนั่นไม่มีแต่ไม่บูชาความโกรธ ถ้าเราบูชาความโกรธที่อาตมากล่าวว่าคนโกรธง่ายโกรธบ่อยๆชอบโกรธเป็นปกติเป็นคนโง่ก็เ,เพราะว่าเป็นการสร้างศัตรูคนถ้ามีศัตรูมากก็มีความทุกข์มากจะนอนอยู่จะนั่งอยู่จะตื่นอยู่จะหลับอยู่จะเดินไปทุรทัติไหนไม่มีความสบายใจเพราะว่าเกรงภัยอันตรายที่เราสร้างไว้จากความโกรธจะเข้าสนองตน ทำตนให้รับความลำบากทำตนให้เกิดความเป็นทุกข์นี่เป็นอันว่าคนที่มักโกรธไม่ใช่คนมีความสุขเป็นคนมีความทุกข์แต่ถ้าว่าเราเกิดมากับความโกรธความโกรธมาติดตามเรามาหลายแสนชาตินี่ทำยังไงจึงจะหาทางทำลายล้างมาให้สิ้นซากไปได้การทำลายล้างความโกรธให้สิ้นซากก็ต้องเป็นพระอนาคามี แต่ถ้ายังไม่เป็นพระอนาคามีจะทํายังไงจึงจะยับยั้งความโกรธไว้ได้ไม่ใช่ทําลายความโกรธแต่ยับยั้งความโกรธไม่ปล่อยให้ความโกรธเป็นเจ้านายตลอดเวลาตามที่แล้วแล้วมาเพราะว่าเวลาในการก่อนปล่อยให้ความโกรธเป็นเจ้านายเกินขอดีตอนนี้ก็ต้องมาพิจารณา จึงประทาคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจินสีเป็นเครื่องปลอบใจตนเองใจต้องหาทางปลอบเพราะใจมันงุ่นงงานใจมันทุกข์พร่านใจมีความโกรธใจเป็นท่ายของความโกรธต้องหาทางปลอบถ้าไม่หาทางปลอบแล้วก็มันจะไม่อยู่ด้วยอารมณ์มันจะมีแต่ความดิ้นรนมันจะหาความสุขไม่ได้จะใช้วิธีปลอบในทางไหนดี อันดับแรกมาคิดทั้งตนเองก่อนนั่งก็คิดนอนก็คิดขณะใดถ้ายังตื่นอยู่โอกาสมีคิดไว้เสมอว่าเราต้องการอะไรหนอเวลานี้เราต้องการคนที่มาประกาศตนเป็นศัตรูกับเราไหมต้องการให้ใครมาพิฆาตเกืองฆ่าเราไหมต้องการให้ใครเขามาด่าเราไหม ต้องการในใครว่ากลั so ่นแกล้งเราไหมต้องการในใครเข้ามาอิจฉาที่สียาเราไหมต้องการในใครเข้ามานินทาว่าร้ายเราไหมต้องการในใครเข้ามาเสียดสีเราไหมถ้าเรามีทุกถ้าต้องการในใครเข้ามาซ้ําเติมเราไหมถามใจตนเองว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เธอต้องการไหมตาใจของเราเองบอกว่าต้องการก็ตามใจเธอจะไปทำอะไรใครก็ได้ จะไปด่าใครจะไปตีใครจะไปทำร้ายใครจะไปนินทาวา่าร้ายใครจะไปกล่าวคำเสียดสีใครก็ว่าได้แต่ถ้ารมใจของเราไม่ตรงการก็ต้องหาทางระงับสิ่งที่เราต้องระงับอาการที่เราไม่ตรงกรันเสียเราจะไม่ทำกับคนอืน่นคิดหาหมุมแห่งความเป็นจริงเมื่อคนเราถ้าเราไม่ต้องการให้เขามา เป็นศัตรูกับเรานี่แล้วเราต้องการอาการที่คนประเภทนั้นมาทำกับเราอย่างไงอันดับแรกเราก็ต้องการในเขามาเป็นคนมาพูดดีในอารมณ์ที่เป็นประโยชน์อารมณ์ที่เราต้องการต้องการให้เขาทำความดีเป็นที่ชอบใจของเรานี่เป็นปัจจัยแห่งความรักในขั้นตน้นโดยการที่สองถ้าเราขาดสิ่งของอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้น เราต้องการการเกื้อกูลจากบุคคลอื่นมาสนับสนุนเรานี่เป็นการที่เราต้องการรายการที่สามแด้ความดีปรากฏกับเราเราต้องการให้คนอื่นสนับสนุนความดีนั้นรับรองความดีนั้นไม่ริเรอนความดีเรียกว่าไม่ช้าดิสยาด้วยแล้วก็ส่งเสริมด้วย เรายการที่สี่กำหนักมาตกถึงเราเข้าแล้วถ้าเพื่อนมาซ้ำเติมเราไม่เอาเราไม่ต้องการรวมความว่าเหตุสี่รืยการนี้เป็นการยับยั้งความคิดที่ไม่เป็นสุขสำหรับเราหมายความว่าเราจะมีความสบายเราจะมีความสุขถ้าเขาทำาการตรงกันข้ามคือคิดทำลายล้างเรา้วยก,การทั้งปวง ซ้ำเติมเมื่อเรามีความทุกข์เราขาดอยู่แล้วเพอนก็แกล้งดึงเอาไปซะอีกของยิ่งไม่มีใช้ไม่มีจะกินพวกก็หาทางทำลายด้วยประการทั้งปวงก,งกล่งแกล้งด้วยประการทั้งปวงให้ไม่มีใช้ไม่มีกินมากขึ้นนี่เราจะเดือดร้อนนี่ก็ใช้มุมนี้ที่เราคิดเราพอใจไปใช้กับคนอืน่น เพราะว่าเราไม่เราต้องการให้คนเขามีความรักในเราพูดดีทําดีเพื่อเราเราก็พยายามหักห้างความกระหพูดดีทําดีเพื่อเขาถ้าใครเขาขายกานอะไรเราก็เกื้อกูลตามกำลังที่เราจะพึงมีได้เกื้อกูลได้ว,วัตถุไม่ได้เราไม่มีเกื้อกูลได้กำลังกาย ถ้าสิ่งนั้นไม่สามารถจะเกือ้อกูลด้วยกำลังกายและวัตถุดได้ก็เกือ้อกูลด้วยปัญญาแนะนำว่าไปที่นน่นนะไปที่นีส่สิคนนั้นคนนี้เขาสามารถจะช่วยฉันดันท่านได้นี่ก็เป็นอาการเกือ้อกูลเห็นเขามีความดีเกิดขึ้นไม่ช้าที่จะยาเขารอย,ยินดีในความดีที่เขาปฏิบัติแล้วก็พร้อมจะทำความดีตามเขา เห็นเพื่อนมีทุกข์หนักเป็นเหตุสุดวิสัยที่เราจะช่วยเหลือได้เราก็วางเฉยไม่ซ้ําเติมจิตคิดว่าอย่างนี้ให้มันเป็นปกติอย่างนี้เราจะมีความสุขนี่พูดในด้านาเฉพาะที่เราจับทางจะทํากับเขาให้เขามีความสุขเราก็จะมีความสุขตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าปูชาและปฏิปูชัง ผู้บูชาย่อมได้การบูชาตอบวันโกปฏิวนันแทนนังคนไหวย,ย่อมได้รับการไหวตอบนี่พูดเฉพาะเราทำความดีกับคนดีย่อมมีผลเช่นนี้แต่ก็มีคนบางจำพวกเช่นพระเทวทัตเป็นต้นพระเทวทัตี่องค์สมเด็จพระทศพลบรมศาสดาทรงสงเคราะห์มาทุกชาติทุกสมัย าะแม้แต่ในชาติสุดท้ายในองค์สมเด็จพระจอมไตรก็ทรงเกื้อกูลเป็นกรณีพิเศษองค์สมเด็จพระบรมโลกเกชให้บทในพระพุทธศาสนาแล้วก็สอนให้ได้ฌานโลก,กีได้พิญญาสมาบัติเลยท่านลงตนคิดว่าเป็นผู้พิเศษนี่คนเลวประเภทนี้มีอยู่กลับไปเห็นความดีขององค์สมเด็จพระบรมโลกเกชคิดข,ขบฏ ทระยศต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยากจะปกครองสงฆส์เองทั้งทั้งที่ตนเองก็ไม่มีความสามารถตนเองได้ชาญโลกีจัดว่าเป็นปุถุชนคนผู้หนานั่นไปด้วยกิเลสเวลานั้นสาวกขององค์สมเด็จพระบรมบโลกเจเชิมีอยู่ครบเป็นพระอรหันต์มากมายทั้งอาคกาสาวกทั้งหลายก็ยังอยู่ทั้งสองท่าน อาสีติมหาสาวกก็ยังอยู่แล้วสาวกเบื้องต่าขององ์สมเด็จพระบรมาครูก็มีถึงตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปมีคุณธรรมดีกว่าพระเทวทัตมากแต่พระเทวทัตมองไม่เห็นเพราะคนเลวนี่เราจะเมตตาปราณียังไงมันก็ไม่ได้ทางนั้นจะคิดว่าเรามีพระมีหันศีต่อเขาเขายงมีต่อเรามันก็ไม่แน่นัก ในปัจจุบันนี้ต่างคนต่างก็พบกันมาแล้วทุกคนว่าสันดานคนเลวจริงๆนี่จะเอาดีไม่ได้ไม่มีการเห็นความดีของบุคคลอื่นถ้าไปพบอย่างนี้จะทำยังไงเพราะเป็นอันว่าถ้าพบอย่างนี้เขา้าก็จะต้องใช้อารมณ์อารมณ์หนึ่ง นั่นก็คืออารมณ์คิดทบทวนหาความจริงว่าคนแบบเพศนี้เขาเป็นทาตของอาบายภูเขาไม่ใช่ไทยกำลังใจของเข,ขาเป็นทาตเป็นทาสของใครเป็นของกิเลสตัณหาอุปาทานและอกุศลกรรมเขาเป็นคนที่หาความสุขไม่ได้เขาจะมีแต่ความทุกข์เพราะการกระทำอย่างนั้น ใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาว่าถ้าเราจะโต้อตอบเขาทุกแล้วเราก็จะมีทุกข์ด้วยมันช่วยกันทุกข์ใหญ่เราไม่ตอบเขาเพราะอะไรเพราะเขาไฟไปเผาใจของเขาซะแล้วเพราะไฟเผาใจของเขาเป็นเพราะอะไรเพราะว่าเขามีใจเป็นท่ายของกิเลสตัณหาอุปาทานและกุศลกรรม คนทุกคนที่เกิดมาในชาตินี้เป็นคนที่ต้องการความสุขความสำราญด้วยกันหมดแต่ถ้าว่าเขาไม่ทําไม่สร้างความสุขไม่สร้างความดีเพราะอาศัยอะไรเป็นปัจจัยเพราะว่ากิเลสความเศร้าหมองของจิตหุ้มห่อใจของเขามืดมิดจนให้เขามองไม่เห็นด้านของความดีนี่ประการหนึ่งตัณหาความทยานอยาก ดึงล่าจิตใจขอ,ข,ของเขาให้คิดแต่ความชั่วเป็นปกตินี่ประการหนึ่งอุปาทานความโง่เขาไปยึดมั่นคิดว่าการเขาทําความชั่วอย่างนั้นเป็นของดีนี่ประการหนึ่งเ,เครื่องเป็นเจ้าหน่ายของเขาและอกุศลกรรมอาศัยกินเลตันหาอุปาทานทั้งสามประการดึงดันให้เขาสร้างกรรมที่เป็นอกุศลทั้งกายกรรมวจีกรรมและมนโนกรรม คนแปรเพศนี้ในชาติปัจจุบันก็มีแต่ความทุกข์ไม่มีความสุขเขานั่งเป็นทุกข์เนอนเป็นทุกข์ก็ไม่ได้ความเร้าร้อนถ้าเขาเป็นคนมีปัญญาจริงเขาก็จะไม่ต้องสร้างความชั่วแบบนั้นก็คนสร้างความชั่วประเภทนั้นมีแต่ความเร้าร้อนใจจะหาความสุขใจสุขใจไม่ได้เราก็คิดให้อภัยเขา คิดสงสัยขเขาคิดเมตตาเขาไม่โต้ไม่ตอบไม่ทําคืนเขาจะทํำยังไงก็ช่างเขาปล่อยไปตามอธัธยาศัยรักษากําลังใจด้วยอน่ายของพรม,มีหารสีคิดว่าโอหนอนี่เขาเกิดมาเป็นคนแล้วไม่น่าจะมาทําลายความดีของคนการที่จะเกิดมาเป็นคนแต่ละคราวมันเป็นของยาก นี่เขาจะต้องกลับไปเกิดเป็นสัตว์นรกสเสวยทุกขเวทนาอย่างสาหัสใช้เวลาหลายแสงกับกว่าจะพ้นจากนรกได้แล้วต้องมาเป็นเปรตแปลสุรกายเป็นสัติเลชนันกว่าจะมาเป็นคนบริบูรณ์สมบูรณ์ได้ก่นาน,นานแสนนานถ้าเกิดเป็นคนก็จะเป็นคนยากจนแข็งใจไร้พวกมีแต่ความทุกข์ไม่มีความสุข คนประเภทนี้เป็นบุคคลที่น่าให้อาภายัยทำจิตใจของเราให้สบายคิดเป็นอภัยทานยู่เป็นปกติใหม่ๆก็จะคิดไดอยากแต่ว่านานๆเข้าคิดมากๆคิดบ่อยๆอารมณ์ก็จะชินเช่นเช่นเดียวกับองค์สมเด็จพระมาหาหมนินที่พระเทวทัตทำทุกอย่างที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงยับยั้งพระไทยไม่โต้อตอบพระเทวทัตมาตั้งแต่ชาติไหนไหน สำหรับการบันทึกในตอนนี้ก็ต้องขอถวายแบบพรถ้าหากว่าบังเอิญเสียงจะกระตุกกระตักไปบ้างเพราะว่าไฟฟ้ารุนในระหว่างทํำกลางการบันทึกเสียงเป็นเหตุให้เครื่องบันทึกดับไปช่วขณะหนึ่งตอนอันตอนนั้นเสียงอาจจะกระตุกไปก็ต้องขอพระราชทานอภัยด้วยเป็นอนวุวาสําหรับการจะระงับโทสะจจริต โดยใช้าอารมณ์คิดพิจารณาในด้านพรมบิหารสี่เฉพาะจุดนี้อาตมาก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้